คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคล้อยตามหรือว่าทำตามคนส่วนใหญ่ในสังคมครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Social Proof นะครับ อันนี้คนที่ขายของออนไลน์จะต้องดูข้อนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมบอกว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ถูกนะครับ แนวโน้มที่คนส่วนใหญ่จะเชื่อว่ามันเป็นจริงเนี่ยนะครับก็มีสูง คนจะเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เหมือนถ้าเราดูโฆษณา Facebook เนาะ เราเห็นว่ามันมีคนคอมเมนต์รีวิวดีรีวิวดีเงี้ยนะครับ เราก็จะเชื่อแล้วว่าโอเค สินค้านี้ดี คนคอมเมนต์ว่ารับ ห้า ชิ้นรับ สิบ ชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ เราก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ ได้ละได้ละอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนต่างประเทศเนี่ยอย่างแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopify เนี่ยเขาก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าคนนี้กำลังเพิ่งซื้อสินค้าไปอะไรเงี้ย คนนี้รีวิวอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงนะครับ มันก็กระตุ้นให้เรารู้สึกว่าโอเคเฮ้ยสินค้านี้ดีจริงๆ เราเข้าไปใน Shopee Lazada เราก็จะดูรีวิวก่อนไหมครับ ถ้ารีวิวดีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเค สินค้าชิ้นนี้ใช้ได้ละ ก็มี เจ็ด เทคนิคในการทำ Social Proof มาให้เพื่อนๆลองไปทดลองทำดูนะครับหนึ่งก็คือการรีวิวจากลูกค้านะครับ แต่ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่เราอ่ะจะทำขึ้นมาเองนะครับ เจ้าของร้านค้าเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะครับไปขอรีวิวนะครับแล้วก็รีวิวนั้นเนี่ยมาทำเป็นเหมือนกับ testimonial นะครับสองก็คือใช้ปริมาณในโซเชียลในการยืนยันครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคนติดตามในเพจเยอะคนติดตามใน TikTok คนติดตามในร้านค้าเยอะนะครับประมาณเนี้ยปริมาณยอดขายนะครับหรือว่าถ้าเราไปร้านค้าอะไรที่แบบคิวยาวคนมุงเยอะเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคร้านนี้มีโอกาสที่จะเป็นของดีของพิเศษนะครับสามคือคนใกล้ตัวแนะนำครับอันนี้เนี่ยก็คือสินค้าดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีโปรโมชั่นก็ถ้าแนะนำเพื่อนเนาะอาจจะได้โปรโน่นนี่นั่นนะครับหรือว่าดีที่สุดเลยก็คือสินค้ามันดีจริงจนลูกค้าเนี่ยนำไปบอกปากต่อปากนะครับอันนี้ก็จะทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสี่คือผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะครับก็อย่างเช่นนะครับ เค โอ แอล นะครับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง influ บางท่านที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างนี้นะครับถ้าเราไปจ้างดาราอย่างเงี้ยเนาะดาราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถูกไหมครับถ้าเราไปจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับแล้วมาแนะนำบอกต่อเนี่ยความเชื่อถือเนี่ยก็จะมีสูงนะครับห้าก็คือรีวิวจากผู้ใช้งานจริงๆนะครับเวลาถ้าเราเข้าไป Shopee Lazada เราเห็นรีวิวเนาะเนี่ยก็คือการที่ลูกค้ารีวิว confirm แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากอันแรกเนาะอันแรกเนี่ยก็คือแบรนด์เนี่ยไปขอรีวิวแล้วก็มาทำภาพลักษณ์ให้มันดูสวยงามว่าโอ้คนรีวิวมาดีนะครับแต่ข้อห้าเนี่ยก็คือคนมารีวิวจริงๆหน้าสินค้า product อะไรประมาณนี้นะครับหกรับรองจากผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือคนดังมากๆเหมือน influ อะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็มารับรองว่าสินค้านี้ดีจริงนะครับเจ็ดก็คือมีรางวัลการันตีก็คือไปประกวดรางวัลต่างประเทศนะครับได้ถ้วยได้โล่มาแล้วเราก็เอามา confirm ว่าสินค้าเราได้รางวัลมานะ